สวัสดีค่ะกลับพบกับอันเจนัทอ่าเหมือนเช่นเคยนะกันในช่วงนี้วันนี้ก็มาเป็นคลิปที่สี่แล้วสำหรับเกม Black Desert ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้ทดสอบในช่วงอ่า closed beta รอบที่สองกันอยู่นี่เองค่ะหลังจากที่ดูทั้งหมดสร้างตัวละครหมด gameplay กันไปบางส่วนแล้ว วันนี้ก็มาดูในระบบของการจับพาหนะ ซึ่งพาหนะภายในเกมในตอนนี้เนี่ยถ้าเริ่มต้นถ้าคนที่ทำ quest ไปเรื่อยๆก็จะมีลาซึ่ง จะเป็นพาหนะตัวแรกสำหรับผู้เล่นซึ่งมันก็ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรแต่ก็พอพาเคลื่อนไหวได้เร็ว กว่าการเดินปกตินะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาจับเจ้าม้ากันดีกว่าเขาบอกว่าการจับม้านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดกันเลยนะซึ่งยากเย็นแสนเข็ญเหมือนกันตอนนี้เจอม้าหนึ่งตัวแล้วค่ะแล้วก็มีคนพยายามจะแย่งจับกันด้วยไม่รู้ว่าใครดีใครอ่าประมาณว่าใครเด่นใครดังหรือว่าใครมือไวกว่าก็จับไปได้เลยอันนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันกับการจับลาของเกม Black Desert กันนะคะอ่ะเริ่มต้นกันเลย อุ้ยไม่ได้นะรอบที่หนึ่ง คือมันต้องกะจังหวะให้มันเป๊ะจริงๆไงนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งเยอะสิลูก ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันอ่าเราให้มันอยู่นิ่งๆก่อนนะตอนนี้เราทำอะไรมากไม่ได้นะคะ ซึ่งการจับลาจะเป็นต้องใช้เชือกซึ่งเชือกจะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โกนะคะซึ่งราคาค่อนข้างสูงพอสมควร อึ๊บ เอ้ยสู้กับม้าก่อนนะสู้กับม้าก่อนสู้กับม้าก่อนสู้กับม้าก่อน เอ้ย โอ้ย จะขยับไปไหนลูก อ่าโอเคเดินเข้าไปเรื่อยเดินเข้าไปเรื่อยเดินเข้าไปเรื่อย สังเกตจากตัวม้าถ้ามันมีม้ามีลักษณะเหมือนพยศนะคะให้รีบกดอ่า spacebar แล้วจากนั้นก็กด spacebar รัวๆตอนนี้ <laughs> ที่อาจารย์กำลังกดรัวๆอยู่นะคะอ่าแล้วก็เดินเข้าไปในตอนนี้นะอ่า ฮะอุ้ยโอ้ เดินม้าถีบซะอย่างงั้นเอาใหม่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  <laughs> มีคนเกาหลีหัวเราะด้วยเนี่ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แหมเขาหัวเราะเรานะคะว่าเราจับไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะเริ่มใหม่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอเค อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ย เหลือห้าชิ้นนะเลยเหลือห้าเชือกไม่รู้จับได้หรือเปล่า ม้าสีขาวมันเท่จริงๆอ่ะยอมรับเนี่ย อ่ะโอเค โอเค ค่อยเดินเข้าไปนะคะ อ่ะพอม้ามันเริ่มพยศก็รีบกด spacebar แล้วก็กดจาก spacebar รัวๆพยายามให้อยู่ในเกรดนะคะไม่จำเป็นต้องให้เต็มนะ อ่ะ โอเคจากนั้นก็เดินเข้าไปหาม้าเรื่อยๆ โอเคเอ้าโอ้ยมันไม่ได้ <laughs> ม้าพยศ อ่ะเอาใหม่ดีกว่าเนี่ย เหลืออีกสี่เชือกค่ะไม่รู้จะไหวหรือเปล่า โอ้โอ้ยรอบนี้แบลดเนี่ยไม่ติดเนี่ยเอาใหม่ เฮ้ยเหลือสามอันแล้วนะ คือมันกว่าจะหาตังค์ได้ไม่ใช่ เรื่องง่ายเออเสียเลย ค่อยๆเดินค่ะค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินนะ อย่าพยศนะลูกนะอย่าพยศนะลูกนะ อ่ะอย่าพยศนะลูกนะ อ่ะ ดีว่าพยศตอนนี้นะเนี่ย เอ้าไอ้แมงบ้าเอ้ย เอ้ยเสียดายเชือกนะเว้ย เอ้ยคือละเครียด โอ้ยเหนื่อยเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหแบบ โอ้ยอยากจะกรี๊ดจริงๆเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เชือกก็ใช้ไปแล้วด้วย ถ้าอันสุดท้ายนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะเนี่ย คืออย่างน้อยเราต้องระมัดระวังในเรื่องของภูมิประเทศรอบๆข้างกันด้วยเหมือนกัน โอเค ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่ะ โอเคได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอเคเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป เอ้ยมาพยศนะคะ โอ้แต่เมื่อกี้เสียดายมากเลยอะจะถึงอยู่แล้วอะแล้วไม่รู้จะหาเงินจากไหนได้ด้วยตอนนี้ เอ้า ไม่ได้ เออเอาจริงๆนะเหนื่อย หมดไปแล้วอะ คือแบบไม่รู้จะหาเงินจากไหนแล้วอะ เหนื่อยใจเออช่างเถอะไม่ได้ค่ะเอาไว้รอบหน้าถ้าเฟลอีกทีก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะแต่คือยังแอบงงว่าก็ไปถึงตัวมาแล้วไม่ใช่หรือไงทำไมมันถึงไม่ยอมขึ้นขี่ให้นะ เศร้าใจ <laughs> โอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะหวังว่าคลิปหน้ามันคงจะไม่เฟลเท่าคลิปนี้นะ